สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับวันนี้เราพาทุกคนกลับมาที่สนามบินสุวรรณภูมิกันอีกครั้งครับวันนี้เป็นวันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะครับ เราจะพาทุกคนเดินทางกับเที่ยวบินปฐมฤกษ์ของสายการบินไทยเวียตเจ็ทในเส้นทางใหม่นะครับเส้นทางจากกรุงเทพสุวรรณภูมินะครับไปนครศรีธรรมราชนะครับ ก็เช็คอินเรียบร้อยแล้วก็ลงมาในห้องผู้โดยสารขาออกภายในประเทศที่สนามบินสุวรรณภูมิกันเลยนะครับ ขึ้นเดือนใหม่เดือนสิงหาคมนะครับก็มาอัปเดตบรรยากาศที่สนามบินสุวรรณภูมิกันสักเล็กน้อยนะครับบริเวณที่ห้อง ขาออกภายในประเทศครับจุดตัด เอ บี นะครับตรงนี้นะครับร้านค้าก็เปิดบางส่วนครับบางส่วนก็ยังปิดปรับปรุงอยู่นะครับ ตรงนี้ก็เปิดไปแล้วแล้วก็ปิดปรับปรุงไปสักระยะหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าร้านอีกฝั่งเนี่ยเปิดอยู่นะครับแล้วก็ร้านบูสร้านขายยาตรงนี้เปิดอยู่ตลอดนะครับ ที่สำคัญก็คือว่าตอนนี้ในศูนย์อาหาร Food Stop เนี่ยในศูนย์อาหารกลับมาเปิดให้บริการแล้วนะครับร้านอาหารที่อยู่ในศูนย์อาหารเนี่ยก็กลับมาเปิดกันแล้วนะครับรวมถึง Krispy Kreme แล้วก็ร้านฟาสต์ฟู้ดต่างๆเนี่ยอย่างที่เห็นในป้ายเนี่ยก็กลับมาเปิดให้บริการแล้วนะครับก็มี ร้านอาหารให้ใช้บริการภายในบริเวณผู้โดยสารภายในประเทศของสนามบินสุวรรณภูมิกันแล้วนะครับ ก็เที่ยวบินของเราในวันนี้ครับ วี แซด สามสามศูนย์นะครับสายการบินไทยเวียตเจ็ทไปนครศรีธรรมราชนะครับก็ใช้ทางออกหมายเลข เอ ห้า ครับเดี๋ยวต้องขึ้นไปยังจุดตรวจค้นนะครับที่ชั้นสามของ Concourse A นะครับเพื่อเดินไปเข้าเกตต่อไปนะครับ เที่ยวบินปฐมฤกษ์สู่นครศรีธรรมราชในวันนี้นะครับ วี แซด สามสามศูนย์ นะครับของสายการบินไทยเวียตเจ็ทเนี่ยจะออกเดินทางเวลา สิบเอ็ดโมงห้านาทีนะครับที่เกต เอ ห้า ครับตอนนี้ก็กำลังจะเรียกขึ้นเครื่องแล้วนะครับเดี๋ยวเราลงไปที่เกตกันเลยครับ ก่อนจะเดินขึ้นเครื่องผ่านงวงช้างหรือสะพานเทียมนะครับก็มองไปเห็นเครื่องบินของเราครับเป็น Airbus A สามสองศูนย์ ลำนี้นะครับที่จะพาเรา เดินทางในเที่ยวบินปฐมฤกษ์สู่นครศรีธรรมราชนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปขึ้นเครื่องกันนะครับที่หน้าประตูเครื่องบินเนี่ยพอเราเข้าไปในเครื่องเนี่ย พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินนะครับก็จะทักทายนะครับพร้อมกับมอบของที่ระลึกให้ด้วยนะครับสำหรับผู้โดยสารที่เดินทางในเที่ยวบินปฐมฤกษ์เที่ยวบินนี้นะครับเป็นหน้ากากผ้าของไทยเวียตเจ็ทนะครับ ก็ตอนนี้นั่งประจำที่แล้วนะครับเตรียมพร้อมออกเดินทางสู่นครศรีธรรมราชนะครับเครื่องถอยออกมาจากหลุมจอดแล้วนะครับ Airbus A สามสองศูนย์ นะครับก็พาเราออกเดินทางในเที่ยวบิน วี แซด สามสามศูนย์ นะครับจากสนามบินสุวรรณภูมิครับมุ่งหน้าลงใต้นะครับ เดี๋ยวจะผ่านทิวทัศน์บริเวณทิศใต้ของสนามบินสุวรรณภูมินะครับบริเวณสมุทรปราการนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเห็นปากแม่น้ำเจ้าพระยานะครับที่ปากน้ำสมุทรปราการนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะบินออกอ่าวไทยนะครับ ก็การเปิดเที่ยวบินปฐมฤกษ์เชื่อมนครศรีธรรมราชกับสุวรรณภูมิของไทยเวียตเจ็ทในครั้งนี้ครับก็ทำให้ไทยเวียตเจ็ทเนี่ยจะกลายเป็นสายการบินเดียวนะครับที่มีเที่ยวบินเชื่อมระหว่างนครศรีธรรมราชและสนามบินสุวรรณภูมิที่กรุงเทพในปัจจุบันนะครับ แน่นอนว่าในโอกาสที่บินปฐมฤกษ์แบบนี้ครับก็จะมีกิจกรรมพิเศษบนเครื่องครับเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้มีเซอร์ไพรส์อะไรให้กับผู้โดยสารบนเครื่องบินในเที่ยวบินนี้ครับ
สวัสดีครับทุกๆคนครับผม ผมกันกันนะครับ เจ้าของบทเพลงวาฬเกยตื้นที่ทุกคนรู้จักกันดีนะครับผม วันนี้ทุกๆคนจะได้ฟังเพลงวาฬเกยตื้นบนเที่ยวบินนี้อย่างมีความสุขกันนะครับ ไหนใครพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือด้วยครับผม
ก็วันนี้ครับสายการบินก็ได้พากันกันนะครับนักร้องครับเจ้าของบทเพลงวาฬเกยตื้นครับที่หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินคุ้นหูกันในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับมาร้องเพลงบนเที่ยวบินนี้นะครับเดี๋ยวให้ฟังกันสักเล็กน้อยก็พอนะครับเพราะว่าถ้าเกิดลงทั้งเพลงเนี่ยเดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์ในวิดีโอนี้นะครับ
มีวาฬตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาดูเจ็บช้ำสวงอุรากว่า
ครับสวัสดีครับ อขอเพลงรักเก่าที่บ้านเกิดได้ไหม อ่าแข่งกับวาฬเกยตื้นหน่อยนะครับ ชาวนครศรีธรรมราชขอต้อนรับทุกท่านนะครับ สู่นครแห่งอารยธรรมเราชาวนครเป็นอารยชนนะครับเรามุ่งมั่นสร้างสรรค์ร่วมกันพัฒนาเมืองนครสำหรับคนนครศรีธรรมราชเองนะครับที่กลับบ้านในทริปนี้ก็ถือว่าพวกเราโชคดีนะครับเราได้บินเที่ยวปฐมฤกษ์พร้อมๆกับคนไทยนะแล้วก็เพื่อนๆร่วมชาติด้วยกันหรือต่างชาติอาจจะมีบ้างก็ได้นะครับ เป็นเรื่องที่ดีนะครับที่แสดงถึงความมั่นใจในการพัฒนาเศรษฐกิจของบ้านเรา จังหวัดอื่นเขาอาจจะมีการฟื้นตัว ช้ากว่าเรานะครับเพราะว่าเขาปิดบ้านปิดเมืองแต่นครศรีธรรมราชภายใต้การนำของผมเนี่ยผมไม่ได้เคยปิดบ้านปิดเมืองนครศรีธรรมราชเลยเราอยู่กันแบบอารยชนเราพูดกันรู้เรื่องโควิดที่ผ่านมาทำอะไรเราไม่ได้นะครับเรามีคนป่วยแค่สิบสองคนเสียชีวิตไปหนึ่งคนด้วยโรคประจำตัวของเขาเองและเราควบคุมโรคได้ดีด้วยความที่เราช่วยกันแก้ปัญหาอย่างแท้จริงขอให้ความมั่นใจนะครับในเรื่องของการรักษา ความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับรักษาสุขภาพอนามัยนะของคนนครศรีธรรมราช
จากนั้นนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับก็ร่วมเดินทางในเที่ยวบินปฐมฤกษ์เที่ยวบินนี้ด้วยนะครับ ก็ได้กล่าวต้อนรับผู้โดยสารทุกคนนะครับแล้วก็กล่าวถึงความพร้อมและความมั่นใจของ นครศรีธรรมราชนะครับในการจะต้อนรับและดูแลผู้โดยสารดูแลนักเดินทางที่เดินทางมาเยือนนครศรีธรรมราชนะครับ พร้อมกับมอบของที่ระลึกให้กับผู้โดยสารทุกคนในเที่ยวบินนี้นะครับแล้วก็ผู้อำนวยการท่าอากาศยานนครศรีธรรมราชครับก็ร่วมเดินทางในเที่ยวบินนี้ด้วยเช่นกันครับก็ได้เป็นผู้จับฉลากนะครับเพื่อมอบรางวัลให้แก่ผู้โดยสารผู้โชคดีนะครับได้รับบัตรโดยสารฟรีจากสายการบินไทยเวียตเจ็ทนะครับ ก็ใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับในการเดินทางจากสุวรรณภูมิสู่นครศรีธรรมราชนะครับตอนนี้เราบินอยู่เหนืออ่าวไทยนะครับแล้วก็ค่อยๆลดระดับนะครับเพื่อจะลงจอดที่สนามบินนครศรีธรรมราชนะครับ มองออกไปนอกหน้าต่างเนี่ยก็เห็นชายฝั่งทะเลนะครับบริเวณอำเภอสิชลอำเภอท่าศาลานะครับของนครศรีธรรมราชนะครับแล้วก็เห็น แนวทิวเขาสูงนะครับ คือทิวเขานครศรีธรรมราชนะครับ ซึ่งเป็นทิวเขาหลักเป็นแกนของคาบสมุทรภาคใต้ของประเทศไทยนะครับ ซึ่งก็เป็นที่ตั้งของเขาหลวงนะครับ ซึ่งเป็นภูเขาที่สูงที่สุดในภาคใต้นะครับ หลายๆคนเมื่อพูดถึงภาคใต้นี่อาจจะนึกถึงชายหาดนึกถึงทะเลนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยก็มีภูเขานะครับ อย่างทิวเขานครศรีธรรมราชหรือว่าเขาหลวงนครศรีธรรมราชเนี่ยที่เป็นภูเขาสูงนะครับ แล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์นะครับ มีความหลากหลายของพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์ต่างๆนะครับ มีป่าไม้มีน้ำตกนะครับ หลายๆคนที่ นิยมเดินทางแนวท่องเที่ยวศึกษาธรรมชาติครับ เที่ยวป่าเที่ยวเขานะครับ ก็ มีเขาหลวงเนี่ยเป็นจุดหมายปลายทางหนึ่งนะครับ ที่นิยมเดินทางมากันที่นครศรีธรรมราชนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณเที่ยงนิดๆนะครับ แต่ว่าอากาศวันนี้เนี่ยมีเมฆเยอะหน่อยนะครับ ก็เลยจะดูมืดๆหน่อยนะครับ เครื่องบินของเราครับ วี แซด สามสามศูนย์ ที่บินปฐมฤกษ์ก็ลงจอดที่นครศรีธรรมราชเป็นที่เรียบร้อยครับ เรามีกล้องทั้งบนเครื่องนะครับ แล้วก็ที่ภาคพื้นนะครับ รอถ่ายภาพเครื่องบินลำนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศการเดินทางมาถึงด้วยนะครับ จากภาคพื้นครับ ก็เห็นรถดับเพลิงมารอแบบนี้ไม่ใช่มีเหตุอะไรนะครับ แต่ว่าจะมีการทำ water salute นะครับ ทำอุโมงค์น้ำนะครับ ก็เป็นประเพณีในวงการการบินครับ ซึ่งในโอกาสนี้คือโอกาสที่บินปฐมฤกษ์นะครับ ของสายการบินไทยเวียตเจ็ทสู่นครศรีธรรมราชนะครับ ก็เป็นอีกสายการบินหนึ่งนะครับ ที่มาปฏิบัติการที่สนามบินแห่งนี้นะครับ ก็เริ่มต้นหนึ่งเที่ยวบินต่อวันในเดือนสิงหาคมนะครับ จากนั้นในเดือนกันยายนจะเพิ่มเป็นสองเที่ยวบินต่อวันนะครับ แล้วเพิ่มเป็นสี่เที่ยวบินต่อวันเลยนะครับ ในเดือนตุลาคมนะครับ
ท่านผู้โดยสารคะท่าอากาศยานนครศรีธรรมราช ได้จัดอุโมงค์น้ำต้อนรับเที่ยวบินปฐมฤกษ์สายการบินไทยเวียตเจ็ทแอร์ในวันนี้ค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ Ladies and gentlemen, Nakhon Si Thammarat Airport welcomes Thai Vietjet First Flight today with water cannon. Thank you.
เครื่องจอดเรียบร้อยนะครับ ท่านผู้ว่ากับผอ.ท่าอากาศยานนะครับ ก็ลงมารอที่บันไดนะครับ เพื่อรอมอบพวงมาลัยให้กับผู้โดยสารที่เดินทางในเที่ยวบินนี้นะครับ แล้วก็จะมีทั้งตัวแทนของสายการบินนะครับ รวมไปถึง ตัวแทนภาครัฐและภาคเอกชนในพื้นที่นะครับ ที่มารอต้อนรับผู้โดยสารครับ สังเกตการแต่งกายนะครับ เป็นตัวหนังตะลุงตัวโนรานะครับ ก็ รู้เลยนะครับว่าเดินทางมาถึงภาคใต้แล้วนะครับ แล้วก็ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ ก็รอต้อนรับผู้โดยสารขาเข้านะครับ ด้วยการมอบของที่ระลึกก็คือสตอนะครับ ซึ่งก็เป็น พืชพันธุ์ที่มีชื่อเสียงที่ภาคใต้นะครับ ที่นครศรีธรรมราชแห่งนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศภายใน โถงผู้โดยสารขาเข้าของนครศรีธรรมราชกันหน่อยนะครับ ก็มีบริการรถรับส่งต่างๆนะครับ รถ ที่จะพาไปยังท่าเรือต่างๆ เพื่อเชื่อมต่อไปเกาะนะครับ แล้วก็มีรถเข้าเมืองนะครับ มีรถบัสด้วยนะครับ รถรับจ้างประเภทอื่นนะครับ รถแท็กซี่ รถลิมูซีนก็มีนะครับ รวมไปถึงยังมีบริการรถเช่าด้วยนะครับ ก็มีให้บริการมากมายหลายเจ้านะครับ ที่รอเปิดให้บริการอยู่แล้วนะครับ บรรยากาศภายในโถงผู้โดยสารเนี่ยค่อนข้างคึกคักนะครับ บริการต่างๆ รถเข้าเมืองต่างๆเนี่ยค่อนข้าง ครบถ้วนนะครับ แล้วก็มีเนี่ยครับบริการทั้งรถทั้งเรือนะครับสำหรับการเดินทางเชื่อมต่อไปยังเกาะต่างๆนะครับ บรรดาร้านอาหารร้านของที่ระลึกร้านของฝากเนี่ยก็เปิดให้บริการ ครบทั้งหมดเกือบทั้งหมดแล้วครับในภายในบริเวณอาคารผู้โดยสารของสนามบินนครศรีธรรมราชนะครับ นอกจากร้านที่อยู่ชั้นหนึ่งเนี่ยก็จะมีร้านอาหารหลายร้านนะครับที่อยู่บริเวณชั้นสองด้วยนะครับ ก็ เปิดกันคึกคักนะครับสำหรับสายการบินไทยเวียตเจ็ทเองก็ จะเริ่มให้บริการที่นครศรีธรรมราชตั้งแต่ หก สิงหาคมเป็นต้นไปนะครับ ก็นี่ก็เป็นบรรยากาศที่เคาน์เตอร์เช็คอินนะครับสำหรับรอผู้โดยสารที่จะเดินทางในเที่ยวบินขาออกจากนครศรีธรรมราชนะครับ ห้องจำหน่ายบัตรโดยสารครับ บรรยากาศของอาคารผู้โดยสารนครศรีธรรมราชอาจจะดูค่อนข้างเล็กหน่อยนะครับ เมื่อเทียบกับจำนวนผู้ใช้บริการแล้วก็สายการบินที่มาให้บริการครับ เพราะว่าเขากำลังมีแผนในการปรับปรุงอาคารใหม่นะครับกำลังสร้างอยู่เลยครับ ถ้าเกิดใครมาถึงจะเห็นว่ากำลังก่อสร้างอาคารใหม่อยู่นะครับ ซึ่ง ตามแผนเนี่ยใหญ่โตมากครับอาคารใหม่นะ ก็เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศภายในตัวเมืองนครศรีธรรมราชกันสักหน่อยนะครับ ที่ วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารนะครับ แล้วก็ศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราชครับ ก็เป็นสถานที่ที่มีชื่อเสียงของเมืองนครนะครับ ใครมานครก็นิยมแวะมาที่นี่กันนะครับ ก็นครศรีธรรมราชก็เป็นเมืองใหญ่เมืองหนึ่งของภาคใต้นะครับ แต่ก็มีบรรยากาศสบายๆนะครับ เป็นเมืองน่าอยู่นะครับ มีของกินอร่อยๆหลายอย่างนะครับ ทั้งเรื่องขนมจีนนะครับ น้ำยาต่างๆนะครับ แล้วก็มี ร้าน กาแฟเป็นร้านอาหารสไตล์โบราณชื่อดังนะครับ โกปีนะครับ หรือว่า ร้านน้ำชาต่างๆนะครับ ที่ นักท่องเที่ยวหลายคนเนี่ยมาเยือนนครศรีธรรมราชแล้วเนี่ยมักจะต้องแวะมารับประทานกันนะครับ เดี๋ยวเราพาไปชมกันสักหน่อยนะครับ ก็ร้านแรกนะครับ ร้านโกปีนะครับ เป็นร้านขายกาแฟแล้วก็เครื่องดื่มต่างๆนะครับ พร้อมกับเมนูอาหารที่เหมือนจะเป็นอาหารเช้านะครับแต่ว่าจริงๆแล้วก็กินได้ทั้งวันนะครับ แล้วก็ร้านนี้ก็โด่งดังนะครับ มีหลายสาขานะครับ ที่ในตัวเมืองก็มีหลายสาขานะครับ แล้วก็ที่สนามบินก็มีนะครับ ที่สนามบินก็มีนะครับ แวะกินก่อนขึ้นเครื่องก็ได้นะครับ คนใช้บริการเยอะตลอดเวลาเลยนะครับ วันนี้รับประทานเป็นปักกุเตนะครับ อร่อยมากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวขยับไปอีกร้านหนึ่งนะครับ อีกแนวหนึ่งครับก็เป็นร้านน้ำชานะครับ บางบ่าวนะครับ ก็มีหลายสาขาเช่นกันนะครับ แล้วก็วันนี้ก็รับประทานเป็นแกงแกะนะครับ กับอาจารย์นะครับ กับชาเย็นนะครับ อร่อยมากเช่นกันนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมรีวิวนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ